คือไอ้กรณีแบบนี้ที่ที่เขาโอดครวญกันเนี่ยผมผมสันนิษฐานว่าเป็นเพราะว่า ลำพังตอนนี้เนี่ยรายได้จากการการค้าขายเนี่ยมันก็อัตคัดขัดสนเต็มทีแล้วแล้วไหนจะต้องมาโดนเช็คบิลจากสรรพากรอีกโอ้โหนี่จะเอาไปเอา
ใช่
cash flow ที่ไหนมาอย่างที่อาจารย์สุรชัยบอกเฮ้ย สรรพากรคุยกับแบงก์ดิว่าในในกรณีรายไหนก็ตามที่มีภาระจะต้องเสียภาษีเนี่ยแล้วเขาเขาขาดสภาพคล่องเนี่ยเติมให้เขาแล้วก็แล้วก็ดูแลกันไป ไม่งั้นไปไม่ได้นะฮะคือเราจะเป็นคนดีโอเคล่ะอาจจะไม่ได้คิดเผื่อเอาไว้แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันหนีไม่หนีไม่ออกไงก็ก็ต้องมีทางออกให้เขาอ่ะไม่งั้นเนี่ยมัน
ใช่ครับ คน
มันไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
คนที่ต้องเสียภาษีเพิ่มยื่นแบบและเสียภาษีเพิ่ม
ครับ
มีเยอะมาก แล้วก็
อืม
ต้องถือว่าคนเหล่านี้เป็นลูกค้าชั้นดี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
ครับ เออ
เขาสำแดงรายได้สูง แล้วก็มีส่วนที่ต้องจ่ายเพิ่ม
ครับ เออ
ยิ่งเป็นนิติบุคคลต้องจ่ายทีเป็นล้านเนี่ย
อืม
จริงคุณให้เขากู้สองเท่ายังได้เลย
ครับเออ
แล้วมันเป็นการเขาเรียกกระจายการเพิ่มสินเชื่อที่ดีด้วย
อืม
เพราะว่าคุณกำลังปล่อยกู้เพื่อให้เขามาผ่อนสรรพากร
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ อะไรฮะเอาไป
เอาไปเป็นกระแสเงินสดหมุนเวียนเออ
หมุนเวียน เออสรรพากรได้รับตังค์เท่าเดิมเร็วด้วย
เออ ใช่ใช่
สรรพากรไม่ต้องมาผ่อนเองสามเดือนนะ
เออ
เอาไปเลย
เออฮะ
วันแรก
เออ
automatic เลยใครยื่นภาษีปั๊บมีส่วนเพิ่มปั๊บกรอกแอปพลิเคชันสมมุติแบงก์ออมสินเลย
ครับ อืม เออ เออประสงค์จะจะกู้ยืมเงินเพื่อชำระภาษีก็กรอกไปเลย
อ่า แล้วก็ ส่งแอปนี้ไปที่ออมสิน
อ่าฮะ
สรรพากรได้รับเงินหักบัญชีกันไปเลย
ครับ
ลูกหนี้เกิดขึ้นณวันยื่น
เออ ครับ
แล้วผมก็รู้เลยว่าอ๋อผมผ่อนไปอีกปีหนึ่งสองปี
เออ เออ
ไม่กล้าเบี้ยวแน่นอนเพราะหนี้ผมอยู่กับออมสิน
ครับใช่
วินวินนะผมว่า
เออ เออ
เงินก็เหลือเยอะอยู่
ครับ
นะครับ
แต่ก็กรณีแบงก์รัฐเนี่ยมีผู้ประกอบการวันนี้ดูข่าวเนี่ยมีผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดกลางๆเนี่ย บอกว่าเขาเนี่ยไปขอสินเชื่อจากแบงก์รัฐแห่งหนึ่งที่ทำแคมเปญเอ่อเอ่อประชาสัมพันธ์อุตลุดเลยว่ามีสินเชื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไปขอแล้วไม่ผ่านมันไปติดล็อกอย่างที่อาจารย์สุรชัยคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะเรื่องของ รายได้ประมาณการรายได้ว่าคุณจะมีมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาใช้คืนผม แต่ว่าลูกค้ารายเนี้ย ผิดหวังจากแบงค์แบงค์รัฐไปใช้แบงค์พาณิชย์เอกชนเขาบอกว่าเฮ้ยแบงค์เอกชนให้อ่ะ แต่ว่ามัน
อืม
diff ภาระดอกเบี้ยไอ้แบงค์รัฐเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาไปใช้ของเอกชนเนี่ยได้ห้าเปอร์เซ็นต์แต่เขาบอกเขา happy เออแล้วบอกว่าเขาบอกว่าเขาผิดหวังอย่ามาโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรกันเอิกกระเลิกเลยแบงก์รัฐอ่ะมันเหมือนเหม็นขี้ฟันอ่ะคือทำไม่ได้ไงแล้วพอพอผู้ประกอบการไปขอใช้สินเชื่อก็จะติดล็อกนู่นนี่นั่นทั้งเครดิตบูโรทั้ง เอ็น พี แอล ทั้งไอเนี่ยเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ย
ครับ
<laughs> ยิ่งแล้วแล้วกรณีแบบนี้นะอาจารย์ถ้าถ้าสมมุติว่าเอาละมันจะมันติดล็อกเรื่องเรื่องภาระภาษีสำหรับคนที่เอ่อเข้ามาเป็นร้านค้าในในโครงข่ายของไทยชนะก็ดีเอ่อคนละครึ่งก็ดีเนี่ยเขาควรจะไปต่อยังไงถ้าเกิดเขาเขาไม่คิดว่าเขาเขาจะมาแต่งเนื้อแต่งตัวตามที่เราแนะนำแล้วเนี่ยเขาควรจะออกจากโครงการไปไหมเพื่อออกนอกระบบไปไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือว่ายังไงหรือเข้าแล้วออกไม่ได้แล้วอ่า
มันก็มีชื่อแล้วนะครับ อันที่หนึ่งก่อน
<laughs>
อันที่หนึ่งก็เขารู้แล้ว
ครับ
who are you
เออ
who are you and where are you
<laughs> มีร่องรอยแล้วใช่ไหม
เขารู้อยู่แล้ว เออ มีร่องรอย
ครับ
มีร่องรอย มีร่องรอยเขา
เออเออ
เขาสืบต่อได้ investigate ได้
ครับเออว่าไอ้ไอ้หมอนี่ทำไมมันหายไปวะ
อย่างที่ อย่างที่เรียนนะครับ ครับ ฮะ ฮะใช่ครับเขาก็รู้แล้วว่าผิดปกติ
เออ เออ
อย่างอย่างวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
คนที่อยู่ในระบบสรรพากรเนี่ยนะ แค่รายได้
อืม
ผิดปกติไปหรือลดลงหรืออะไรไปเนี่ย บางทียัง
อืม
ยัง ยังมีตามตรวจเช็คมาเลย
ครับ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขา เขารู้ เขารู้นะครับแต่ว่าก็ผมคิดว่าชีวิตต้องสู้อ่ะ
เออ
พี่ พี่ พี่บ๊วยมันต้องสู้
อืม ครับ
คือมันเจออุปสรรคมันก็ต้องแก้ครับ
ฮะ
นะครับอ่า
อืมฮึ อืม
ไปก็ ก็ต้องแก้ครับ ก็ต้องแก้ไป แล้วทุก ทุกปัญหามันก็มีทางออกอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ มันก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องปรับตัวปรับอะไรให้มันเข้าอะครับ เพราะว่า
อืม
มันคงหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับ เราอาจจะอยู่ในอะไรที่สบายๆ
อืม
ก็คือมันจับไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ปล่อยแล้วปล่อยเลยไป แต่พอถึงเวลาแบบนี้มันก็บีบบังคับนะครับ
อืม
ให้ทุกคนต้อง
ครับ
เข้าระบบ แล้วก็มันมีเงินช่วยเหลือ
เออ
มีนู่นมีนี่อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนเนี่ยครับ
อืม
ไอ้ที่มันจะมีเรื่องการชดเชยสถานบันเทิงเนี่ยนะครับเอ่อผมถามคำเดียวเลยว่าจะเอาข้อมูลจากไหน
ครับ
ในเมื่อคนที่อยู่ในสถานบันเทิงไม่เคยมีใครลงทะเบียนครับ
อืม อาเออ
จะมีใครลงทะเบียนบ้างครับ ผมเป็นนักดนตรีแล้วลงที่ไหนครับ
ครับ
นักดนตรีอาชีพโคตรอิสระเลยพี่บ๊วยพี่สุรชัยครับ วันนี้วันนี้เขาไปเล่น
<laughs>
พรุ่งนี้
เออ
ทางนี้ยกเลิกเขาก็ไปเล่นที่อื่น แล้วเขาจะไปลงทะเบียนที่ไหนครับ
เออ
ถ้าอย่างเงี้ยครับ ใครจะการันตี
เออ
ใครจะนู่นจะนี่ให้เขาอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่าหรืออย่างพนักงานที่ทำอยู่แถวแถวพัดพงษ์อ่ะสมมติเนี้ย
อือฮึ อืมอืม
นะคุณจะไปให้เขาลงทะเบียนอะไรเหรออาชีพอะไร
อืมอืม
นู่นนี่ไปเผลอเผลอลงทะเบียนไปแล้วเพื่อมารับเงินเนี่ยไอ้เงินช่วยเหลือเนี่ยนะฮะเดี๋ยวโดนตรวจสอบอีกเพราะรู้อยู่แล้วว่าเงินอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน
อืม
เข้าบัญชงบัญชีเดี๋ยวต่อไปมีรายด้งรายได้ตามมาเก็บส่วนตัวอีกก็ไปกันใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเวลาที่เวลาที่มันมีเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยมันจะออกยากพี่บ๊วยพี่สุชัย
อือฮึ ครับ อืม
ผมผมเดาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ครับ เออ
เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาช้าไม่ช้าก็เร็วผมเชื่อว่าเมืองไทยไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องเข้านะครับเพราะระบบมันจะกวดขันมากแล้ววันนี้นะครับอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็คือว่า
อืมอืม
อยู่ในระบบเนี่ยต้นทุนในการเสียภาษีปกติเนี่ยเริ่มจะถูกกว่าต้นทุนการหลบเลี่ยงภาษี
ใช่ ใช่
นะคือโดยหลักของสรรพากรทั่วหลักของสรรพากรทั่วๆไปในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยคือทำยังไงก็ถึงจะลดภาษีในระบบลงให้ได้มากที่สุดเพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยหนีภาษีแล้วมีต้นทุนแพงกว่านะเพราะการหนีภาษีของบริษัทเดี๋ยวนี้มันจะวุ่นวายมากเลยนะครับพี่
อืม อืม อะฮะ ครับ
แล้วมันจะต้องเริ่มซื้อเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าวันนี้เริ่มซื้อเขาเรียกซื้อไอ้ซื้อ invoice ซื้อ
อืม
ใบเสร็จซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อยากขึ้นนะครับแล้วมันก็มีระบบตรวจสอบคือไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับในบริษัทลูกค้าผมเชื่อไหมครับพี่ปุ้ย
ครับ อืม ครับ
มันมีมันมีโคมไฟอันนึงนะครับที่เขาจะต้องไปซื้อเขาก็ไปซื้อมาหกร้อยกว่าบาทมันก็มีแวตปกติเพราะเราต้องเอามาลงบัญชีลงบัญชีเสร็จปุ๊บสรรพากรบอกไอ้นี่ใบเสร็จใบกำกับภาษีปลอมอืม
ครับ อืม ครับ อะฮะ ครับ อ้าว
แล้วมันมาเล่นบริษัทอ่ามามาเล่นบริษัทคดีอาญานะหกร้อยบาทเนี่ยคดีอาญานะพี่
เออ ครับ เออ
ใช้ใบกำกับภาษีปลอมขอโทษเขาก็ไปซื้อตามปกติขอบินปกติจากร้านค้า
อะฮะ ครับ เออ ครับ
ร้านค้าออกใบนี้มาให้เราจะไปรู้ได้ไงใบกำกับภาษีปลอมแต่เขาเล่นบริษัทเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ที่บริษัทจะต้องตรวจสอบว่าบริษัทนี้ออกใบกำกับภาษีถูกต้องหรือเปล่า
เออ เออ เฮ้ย เออ
เป็นเรื่องกันอยู่ครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็โอเคเขาก็เขาก็เขาก็มีการพูดคุยกันผ่อนผันนู่นนี่ไปอะไรกันก็ก็จบกันไปได้นะครับนะแต่นี่คือถ้าตีความกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยถามว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าระบบมันดีขึ้นมันสามารถตรวจสอบหรืออะไรได้ดีขึ้นคนที่เป็นใบกำกับภาษีที่ไปซื้อมาอะไรมาก็ทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการเลี่ยงภาษีต่อไปเนี่ยมันจะแพงขึ้นนะครับพอต้นทุนเลี่ยงภาษีแพงขึ้นก็เสียมันให้ถูกระบบถูกระเบียบดีกว่าและมีแนวทางที่จะลงบัญชีให้มันครบถ้วนเสียภาษีอย่างถูกต้องได้ค่าใช้จ่ายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเขามีเขาเรียกโปรโมชั่นอะไรมาแล้วก็ใช้นะฮะเช่นไปฝึกอบรมและหักได้
เออ เออ ครับ อืม อืม อะฮะ อืม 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 ครับ อือฮึ อืม อือ
หนึ่งจุดห้า เท่าก็ดีเรื่องนี้หักได้สองเท่าหักได้สามเท่าอะไรแบบนี้ก็ขยันใช้ตรงนี้มันก็จะช่วยได้อะไรแบบนี้ครับ
ครับ อือฮึ